ายคนบอกโอ้โหทำไมต้องกินไข่ขาวไข่ขาวโดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคไต แพทย์จะสั่งให้ทานไข่ขาวเป็นประจำหรือแม้แต่คนที่ออกกำลังกายแล้วอยากจะให้มีกล้ามเนื้อ หรือใครที่อยากจะแข็งแรงเรามาดูกันเลยว่า9ประโยชน์ของไข่ขาวที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้มีอะไรบ้างมาฟังพร้อมกันเลย ประโยชน์ของไข่ขาว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าโอ้โหไข่ขาวมีสรรพคุณมากมายเราต้องมาดูกันเลย ไข่ขาวเนี่ยตอนนี้มีการบรรจุขวดขายตามท้องตลาดมากมาย ประโยชน์ของไข่ขาวที่เราต้องรู้กันก็คือ ไข่ขาวสารอาหารไม่ธรรมดา ไข่หนึ่งฟอง มันจะมีโปรตีนและมีสิ่งที่ดีๆอะไรบ้าง พี่ปลามีคำตอบ แน่นอนเลย ไข่ไก่ฟองใหญ่หนึ่งฟอง น้ำหนักราวๆ50 กรัม จะมีปริมาณไข่ขาวหรืออัลบูมินอยู่ 58% ของไข่ทั้งฟอง โดยมีน้ำหนักส่วนประกอบหลักถึง 88%มีโปรตีน 11% โดยประมาณ ซึ่งโปรตีนในไข่ขาวก็จะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันทั้งโอวาบูมิน โคนัลบูมิน และอะวิดินิน ไข่ขาวหนึ่งฟองให้พลังงานเท่าไหร่พี่ปรามีคำตอบ ไข่ขาวหนึ่งฟองให้พลังงานประมาณ 15 กิโลแคลอรี่ มีโปรตีน 4 กรัม และนอกจากโปรตีนแล้ว ไข่ขาวยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลายชนิด ทั้งแคลเซียม วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 B6 และ B12 เลซิติน ธาตุเหล็กฟอสฟอรัส และสารอาหารอื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีไขมันและคอเลสเตอรอลน้อยมาก ต่างจากไข่แดงที่ 1 ฟองให้พลังงานประมาณ 55 กิโลแคลอรี่ และมีคอเลสเตอรอลประมาณ 180-200 มิลลิกรัม คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของไข่ขาวหูยไข่ขาวมีประโยชน์อะไรบ้างซึ่งหลายคนยังไม่รู้ ข้อที่ 1 ไข่ขาวมีโปรตีนที่มีคุณภาพที่ดี อ่ะโปรตีนอะไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ ไข่ขาวมีโปรตีนอัลบูมิน ซึ่งจัดว่าเป็นโปรตีนชนิดที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้มากเกือบ 100%แถมยังเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย จึงจัดได้ว่าไข่ขาวเป็นโปรตีนคุณภาพดี เหมาะกับผู้สูงอายุผู้รักสุขภาพผู้ป่วยโรคมะเร็ง และผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนให้กับตัวเอง ข้อที่ 2 กระตุ้นการทำงานของร่างกาย ไข่ขาวกระตุ้นการทำงานของร่างกายอย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยค่ะ ไข่ขาวมีกรดอะมิโน ที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับอยู่มากด้วยเหตุนี้ไข่ขาว จึงช่วยส่งเสริมการทำงานของเอนไซม์ที่เราเรียกว่าทำให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างราบรื่น ทั้งยังช่วยในการหลั่งฮอร์โมนต่างๆในร่างกายให้เป็นไปตามปกติด้วย ข้อที่ 3 ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไอ้ขาวช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเหรอคะ ใช่เลย ไข่ขาว โปรตีนในไข่ขาวมีปริมาณมากพอที่จะช่วยซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่อในร่างกาย ป้องกันการเสียหายและการฉีกขาดของกล้ามเนื้อ นักกีฬาหรือผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆ รับประทานไข่ขาวเสริมโปรตีนที่ร่างกาย 4. บำรุงระบบประสาทแน่นอนเลยค่ะ เราเคยสังเกตตัวเองไหม อายุที่มากขึ้น ร่างกายของเราเนี่ยถูกใช้มานาน ระบบประสาทเราก็ต้องมีการบำรุง ไข่ขาวช่วยบำรุงระบบประสาทได้อย่างดีเยี่ยมมาฟังกันเลย ใช่เลยค่ะ ไข่ขาวมีวิตามิน และแร่ธาตุค่อนข้างมาก โดยเฉพาะวิตามิน B ที่เป็นวิตามินสำคัญที่ช่วยบำรุงระบบประสาทและการทำงานของสมอง ช่วยกระตุ้นความจำและช่วยให้อารมณ์ของเราคงที่ ข้อ 5 สำหรับผู้ป่วยโรคไต เติมโปรตีนข้อนี้สำคัญมากๆเลย ที่สำคัญผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง อาจมีภาวะไข่ขาวรั่ว คือมีปริมาณอัลบูมินในปัสสาวะมากเกินปกติ สังเกตได้จากลักษณะปัสสาวะที่เป็นฟองคล้ายฟองเบียร์ ซึ่งเมื่อเกิดภาวะไข่ขาวรั่ว ร่างกายผู้ป่วยโรคไตก็อาจจะขาดโปรตีนและสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ ดังนั้นไข่ขาวจึงเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเติมโปรตีนให้ร่างกายผู้ป่วยโรคไตได้ 6. ส่งเสริมภูมิคุ้มกันไข่ขาวส่งเสริมภูมิคุ้มกันอย่างไร เรามาฟังกันเลย แน่นอนโปรตีนเป็นอีกหนึ่งอาหารสำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน และเมื่อเรารับประทานไข่ขาวเข้าไปนอกจากจะได้รับโปรตีนแล้ว ร่างกายยังได้รับวิตามินและแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้น อย่างไรก็ดีการรับประทานไข่ขาวอย่างปลอดภัย ควรรับประทานไข่ขาวที่ปรุงสุกแล้ว เมื่อให้ความร้อนเข้าไปทำลายเชื้อโรคที่อาจมากับไข่ขาว และเพื่อสลายโปรตีนอะวิดินที่อาจไปขัดขวางการดูดซึมไบโอตินของร่างกาย ข้อที่ 7 บำรุงผิวหน้า หลายคนที่บอกโอ้ยอยากหาอะไรบำรุงแต่บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าที่มันแพงแล้วมันจะดีจริงไหม เรามาดูเลยไข่ขาวช่วยเราบำรุงผิวหน้าได้เป็นอย่างดีเรามาฟังกัน แน่นอนเลยค่ะ การบำรุงผิวหน้าพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ไข่ขาวอุดมด้วยวิตามินหลากหลายชนิดที่สำคัญสำหรับผิวสาวๆหลายคน จึงนำไข่ขาวมาพอกหน้าเพื่อบำรุงผิวให้ขาวใสไร้สิวเนียนนุ่ม ลดจุดด่างดำแถมยังช่วยให้ผิวแข็งแรง ลดอาการแพ้ไปในตัวประโยชน์ดีขนาดนี้เราเลยมีสูตรพอกหน้าด้วยไข่ขาวมาบอกให้เลยว่าทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวพี่ปลาจะมีบอกในคลิปต่อไป ข้อที่ 8 ผม หลายคนบอกผมมีปัญหามากเลยพี่ปลาผมมันเสีย ผมมันแตกปลาย ผมไม่มีน้ำหนัก เชื่อไหมคะว่าหลายคนเนี่ยใช้สูตรหลายสูตรแต่ก็ไม่ดีเท่ากับการใช้ไข่ขาว แล้วไข่ขาวทำประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลยว่า การบำรุงผมสวยนอกจากประโยชน์ความงามเรื่องผิวหน้าแล้ว ไข่ขาว ยังช่วยให้ผมสวยได้อีกด้วย โดยให้นำไข่ขาวมาตีเป็นฟองผสมกับน้ำมันมะกอกเล็กน้อย คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมาหมักผมทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที เสร็จแล้วสระผมให้สะอาดทำแบบนี้อย่างน้อยสัปดาห์ละ1 ครั้ง เส้นผมของคุณจะค่อยๆมีสุขภาพดีขึ้นไม่ชี้ฟู แถมยังมีน้ำหนักและเงางามอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วย ข้อที่ 9 โอ้โห หลายคนบอกว่าไข่ขาวช่วยรักษาแผล จริงหรือเรามาดูซิว่าไข่ขาวช่วยรักษาแผลอย่างไรแล้วมันช่วยรักษาแผลของเราทำให้แผลของเราดีขึ้น เนื่องจากไข่ขาวสามารถเกาะบนผิวเราคล้ายกับฟิล์มได้ จึงถูกนำมาใช้ปฐมพยาบาล รักษาแผลพุพองหรือแผลน้ำร้อนลวกในเบื้องต้น เพื่อลดความแสบร้อนลง วิธีการเหรอคะง่ายๆเลย ให้นำไข่ไก่มา1ฟอง แล้วแยกเอาเฉพาะไข่ขาวมาทาบริเวณที่ถูกน้ำร้อนลวกให้ทั่ว ทิ้งไว้สักพักจนแห้งจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด รอยแผลแดงหรือพุพองก็จะหายไป อย่างไรก็ตามก่อนทาไข่ขาวอย่าให้แผลโดนน้ำเย็น หรือแค่แกะเกาแผลเป็นอย่างขาด เพราะว่าอะไรเหรอคะ จะทำให้ผิวหนังของเราถลอก ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าโอ้โหประโยชน์ของไข่ขาวมีมากมาย บางคนยังไม่รู้เลยเดี๋ยวพี่ปลาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่1เป็นโปรตีนคุณภาพดี 2. กระตุ้นการทำงานของร่างกาย 3. ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ 4. บำรุงระบบประสาท 5. เติมโปรตีนให้ผู้ป่วยโรคไต 6. ส่งเสริมภูมิคุ้มกัน 7. บำรุงผิวหน้า แล้วก็8บำรุงผมของเราให้สวยข้อ9แน่นอนค่ะ ช่วยรักษาแผล ถึงตอนนี้แล้ว เรารู้ถึงสรรพคุณหรือประโยชน์ของไข่ขาวแล้ว รีบหามากิน และแน่นอนเลย อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ตลอด เรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ